บ่หกบ่หก ชุดนักเรียนชุดอยู่ว่าพี่กายนี่ซื้อใส่บ่ได้
เลี้ยงดีหลายตี
คันว่ามีดอกก็สิเอาครัวปลาดอกไปขัดดอกบ่ได้คือเขาได้โอนไปแล้วโอนมานั่น
โยกไปแล้วก็โยกมาบ่
อย่าเพิ่มชื่อจังชื่อยายตุ่มเล่าหล่อๆเนี่ยเดี๋ยวต้มได้เล่าเนี่ยแต่ยายตุ่ม ต้มน้ำหนาแล้ว
เขาได้นะ พอดีก็จะไปให้เลิกตุ่มเลยนะ
แล้วต้องถือไม่ให้แม่จะแล้ว
โอ้ย
เออแม่จะเอาสื่อไป
อันไฟดับก็คือเขาลงโอ้ยเขาว่าอึ้งร่วมเด้อค่ะ
ดับหอดจักถุงจักหยัง
ดับแต่
ตีสี่ป่ะครับ
บ่แม่นสองตุ่มกลัวกับมาบ่
ฮอดตีสี่
ดงยังกับตีสองตีสาม
ฮอดตี
บ้านเฮาเนี่ยชั่วโมงกลัวอยู่ได้ดับ
สี่
ก็สองถุงกว่าเลย
แม่นไฟมาเลยตัวตอนน่ะสองตุ่มกลัว
ยังได้เย็นนะไฟดับลมแห้งแห้ง
โอ้ยเพิ่นกินเนื้อย่างเนี่ยของคอยให้ยาแต่กระทะผิวขวบเพิ่นจักกับไฟแตกเขาได้เหือนเข้าเนี่ยเข้าโยกลงข่อยว่า อืม กำลังกินแต่เสร็จเขาก็แล้วก็ลงไปโยกเครื่องโยกเครื่อง
อืม
ข่อยมันเบิดแล้วข่อยบ่ได้บ่หลายข่อยเอาไปให้ตะปืนแน่ แล้วก็เคยมีมาเอาแน่ เหลือแต่ซ้ำนี่ยายตุ๊ก
ไม่ได้กินก็เกลืออยู่
แม่ได้แล้วผมไปหนามันเงี้ยเนี่ยใส่ใส่ใส่
จ้ะ
ใส่เหี่ยใส่เราอยู่ ตะกี้น้ำมันบริเวณเว้นเว้นน้ำนี่
อันนั้นข่อยก็บาทแบบนี้ก็เว้นก็คือน่ะก็พูดได้แต่นะที่เพิ่นปิด
มันเหลือ